กราบสวัสดีครับผมจ่าโอ พาชมมาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมอยู่กองร้อยพัฒนาที่ 3 และตรงนี้เป็นจุดรวมพลนะครับผมที่เวลาตอนเช้าก็จะมารวมพลเช็คกำลังพลกันข้างหน้านี้นะครับผมและวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมสิ่งสวยงามของบริเวณกองร้อยพร้อมแล้วเข้ามารับชมกันเลยตามมาเลยครับ โอเคครับผมตามมาตามมานะครับผมก่อนอื่นก็ต้องกราบขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมคลิปนี้ครับตามมาครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันออกพรรษานะครับผมเป็นวันบุญใหญ่นะครับผมและตรงจุดนี้นะครับผมก็จะจัดสรรเป็นแนวของสวนหย่อมเล็กๆนะครับผม นี่นะครับมีอารมณ์เป็น feel ธรรมชาติสวยงามมากๆทุกคนเห็นไหมครับไปและไฮไลท์ของเราอยู่ด้านหลังนะครับผมตามมาครับอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับผมเนื้ออยู่ข้างหลังตามมาครับ โอเคครับตามมาครับ เวลานี้นะผมกองร้อยก็นะครับผมมีความร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบนะครับผมเนื่องจากกำลังพลบางส่วนก็แยกย้ายกันไปทำงานและช่วงนี้ผมมีเวลาเล็กน้อยก็เลยพาทุกคนมาชมความสวยงามของกองร้อยตามมาครับ และตรงจุดนี้ก็เป็นห้องรวมข้างล่างนะครับผมเป็นห้องโถงกว้างนะครับผมเป็นชั้นนะครับผมชั้นล่างนะครับผมโดยกองร้อยจะมีอยู่2ชั้นโดยชั้นบนจะเป็นเรือนนอนของพลทหารตามมาครับโอเค นี่ครับผมข้างในก็จะมีองค์ประกอบของพัดลมเพดานนะครับผมหลอดไฟนะครับผมก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันกับทบนะครับผมในประเทศไทยเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมตามมาครับโอเค ตามมาตามมา รู้สึกว่าคลิปนี้อาจจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับผมนะเป็นการพาชมกองร้อยครั้งแรกนะครับผมสำหรับสถานที่ทำงานของผมกองร้อยพัฒนาที่3ตามมาครับ โอ้โห และตรงนี้นะครับผม นี่เลยนะครับที่จะพาทุกคนมารับชมวันนี้มันคือสวนหย่อมที่จัดได้อย่างสวยงามนะครับผมผสมผสานด้วยไม้ประดับนานาหลากหลายชนิดตามมาดูกันใกล้ๆตามมาครับตามมานี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับผมซึ่งสวนหย่อมแห่งนี้ผมเคยมีส่วนร่วมในการจัดก่อนที่จะขึ้นไปอยู่แม่สอูนะครับผมเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับผมทุกคนและวันนี้กลับมาดูมันมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นด้วยองค์ประกอบของไม้พันธุ์หลากหลายชนิดนะครับผมนี่นะครับผม ตามมาครับตามมาครับ โอ้โหอันนี้ต้นอะไรทุกคนรู้จักไหมครับ นี่นะครับ มันคือต้นสนหอม ใบจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหอมสดชื่นกลิ่นใบมิ้นท์นะครับผมนี่นะครับผมสนหอมมาตามมาครับ โอเค บริเวณพื้นทางเดินก็จะเป็นปูนซีเมนต์แผ่นสี่เหลี่ยมอัดแท่งนะครับผมอย่างดีเลยนะครับผมตามเข้ามาครับ นี่นะครับผมเมื่อเดินเข้ามาตรงบริเวณด้านในก็จะเจอกับหินอ่อนและก็ความสวยงามด้านล่างนี้เป็น ถั่วนะครับผมไม่รู้ว่าถั่วอะไรแต่เป็นถั่วที่ใช้เป็นไม้ประดับของสวนหย่อมนะครับผมและตรงนี้ครับ มาดูใกล้ๆครับ อันนี้คือต้นเศรษฐีเรือนทองนะผมว่านมหามงคลนะครับผมนี่ครับมีสีทองแล้วก็สีเขียวสวยงามมาทุกคนตามมา นี่นะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะผมบางสายพันธุ์ผมก็ไม่รู้จักชื่อ FC คนไหนที่รับชมแล้วก็รู้จักบอกด้วยอันนี้น่าจะเป็นพญานกคุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนี่นะครับผมไปตามมา โอ้โหมีความสวยงามความเป็นธรรมชาตินะผมตรงสวนหย่อมใกล้ๆมันก็จะมีห้องน้ำของกำลังพลห้องอาบน้ำห้องสุขาก็อยู่ด้านนี้นะครับผมนะ เป็นห้องน้ำที่รายล้อมด้วยธรรมชาตินะครับผมห้องน้ำทหารตามมาครับมา เชื่อว่าหลายๆคนคงยังไม่เคยเห็นมุมนี้นะครับผม FC ทุกคนนะครับผมยกเว้น FC ที่เป็น FC ผมที่เป็นทหารเหมือนกันน่าจะเคยชมน่าจะเคยคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้แล้วนะสำหรับ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ข้าราชการทหารน่าจะยังไม่คุ้นเคยและวันนี้ผมจะพาคนมาชมให้คุ้นเคยตามมาครับไป โอ้โห นี่ครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำของทหาร โอเคมาดูด้านในสักเล็กสักน้อยตามมาครับ นี่นะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำของกำลังพลตามเข้ามาครับตามเข้ามา นี่นะครับผม มีความสวยงามนะครับผม สะอาดสะอ้านนะครับผมนะ โอเคไป สำหรับ สถานที่นะครับผมจุดสวยงามของกองร้อยพัฒนาที่3ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถัดจากตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะครับผมตามมาดูครับ ก็จะประดับประดาด้วยต้นไทรต้นเล็กๆเป็นแถวแนวยาวล้อมรอบไปจนถึงตัวด้านหลังของห้องน้ำฝั่งนู้นเลยนะครับผมนะและก็จะมาทะลุ เชื่อมต่อกับตรงจุดนี้เลยนะครับผมจำนวนของต้นไทรที่ปลูกนะครับผมทุกคนป่ะตามมา ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสวยงามมาก ก็จะมีไม้หินอ่อนให้นั่งชม นะครับผมให้นั่งชมบรรยากาศบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับผมหรือจะนั่งกินข้าวนั่งคุยกันนะครับผมเอาไว้ให้สำหรับน้องพลทหารเวลาพักจากงานกลางคืนก็จะมานั่งคุยกันนั่งกินข้าวกันตรงจุดนี้มันร่มรื่นแล้วก็มีความสุขทุกคนนี่นะครับ กองร้อยนะครับผมกองร้อยพัฒนาที่3ของผมนะครับผมนี่นะครับผมไอเดียของผบ.ร้อยนี่เจ๋งสุดยอดนะครับผมสวยงามนะครับผมนี่นะครับ แม่ สำหรับคนข้างนอกนะครับผมที่อยากเข้ามารับชมนะครับผมก็ เข้ามารับชมได้แต่ก็ต้องทำการแลกบัตรบริเวณหน้าค่ายก่อนนะครับนะทุกคนนี่นะครับผม จักรยานยนต์เก่าๆเราไม่ทิ้งเรานำมาประดับให้ดูมีความสวยงามคลาสสิกไปอีกรูปแบบหนึ่งทุกคน โอ้โห มันสวยงามแล้วก็องค์ประกอบธรรมชาติมีทั้งไม้เก่า ต่างๆนะครับผมที่เหลือใช้แล้วผมก็จะนำมาเป็นไม้ประดับนะครับผมของสวนหย่อมตามมาครับตามมา โอเคครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรูปปั้นของไก่แจ้ตัวน้อยๆนะครับผม นี่นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จะพาทุกคนชมสวนหย่อมนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ